ร้อยเดียว บุฟเฟ่ทุเรียนนะคะสาม สามร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะแล้วมันมีขนมครกเจ๊แขกด้วยนะคะวันนี้ เริ่มรับบัตรคิวแปดโมงนะคะ จนถึง ห้าโมงนะคะ คิวละ วันนี้คิวละประมาณ หนึ่งร้อยคนนะคะ รับต่อคิวต่อรอบนะคะเขาเป็นเดี๋ยวจะมีขนมครกนะคะ จะเริ่มทำแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มเปิดกันแล้วนะคะ เริ่มเปิดจองบัตรคิวแล้วค่ะ